เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเค ในวันนี้นะครับ จากคราวก่อนที่เราเล่น Daily Challenge ไปด่านนี้นี่ผมบอกเลย ผมผมจะทรมานตัวเองทำไมก็ไม่รู้นะครับ ผมพยายามจะไปด่านร้อยให้ได้โดยโดย set up สี่ตัวเนี้ย แต่ผมไปได้ แปดสิบสอง ด่าน แล้วก็พ่ายแพ้เพราะเพราะมันมันทุกอย่างมันไม่ได้อะคือต่อให้เราไม่ยอมในด่าน แปดสิบสอง แปดสิบสาม ล่ะ แปดสิบสี่ ล่ะ แปดสิบห้า ล่ะ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ ทะลุไปจุดหนึ่งร้อยแล้วนะผมว่าเราไม่มีทางหรอก ก็เลยยอมแพ้ไปในด่าน แปดสิบสอง นั่นเองนะ แต่ในครั้งนี้ครับ เราจะต้องมาสู้กับ Advanced Challenge ที่ชื่อว่าด่านว่า This Ones For You Codakk เขาคือใคร Codakk ด่านนี้ให้เล่นด่านอะไรนะ ให้เล่นสี่สามตัวนี้ ให้เงิน หมื่นเก้าพันสองร้อย สตาร์ทที่ด่าน สี่สิบ Ability Cooldown Rate แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะเอาตรงป่ะ ผมมองแค่นี้ผมรู้เลยว่าด่านนี้ให้ผมทำอะไร ผมเชื่อว่าหลายคนก็รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างในด่านนี้นะครับ มาถึงเนี่ยผมพูดเลยนะ มาถึงเราต้องวาง Banana Farm ครับ วาง Banana Farm เป็นสายแบงค์ กดรอให้แบงค์มัน cooldown มันเร็วนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ เรากด skill ยืมตังเราขายเข้าไปวาง hero up ให้เต็ม รับให้แค่สิบพอ ไม่ จริงๆ แฮกนี่มันเท่าไหร่เจ็ดไหม up ให้ได้เจ็ดขายเขาแล้วก็วาง Spike Factory แน่นอน แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของความเร็วในการวางก็ได้ เพราะฉะนั้นนายก่อนเลย ซื้อได้น่าจะโอเคมากๆ และที่ผมสงสัยก็คือว่าถ้าจะแฮกเนี่ย อ่า เลเวลเจ็ด อัพให้ถึงเจ็ดพออย่าซื้อเยอะไปอย่าไปมากกว่านั้น โอเคนะ งั้นก็ทุกอย่างน่าจะต้องเร็วหน่อย เพราะว่ามันจะไปจบที่หนาม แต่ผมไม่รู้ว่าจะใช้หนามอันไหนดี หนามผม อืม อ่า เจ้านี่ เฮ้ย ไม่ เดี๋ยว อ่า อืม เราพลาดอะไรหรือเปล่า ผมว่าใช่ ผมว่ามันหลอกดาว ผมว่ามันหลอกดาว แต่ถ้าด่านนี้ถ้าเราใช้ใช้สายโมแอปมันมีเงินเหลืออยู่ไง เชื่อผมไหม ลองดูก่อน ลองลองแบบธรรมดาก่อนไม่ต้องไปคิดเยอะ ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันผมผมมีแผนสำรองอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆนะ มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นอีกนิดนึง แต่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เริ่มมาใช้ cooldown ตึดขาย แล้วก็ วางสิ อัพเป็นเจ็ด เอา ไม่ทันแน่เลย ไม่ทัน อาจอาจจะผมช้าไปเยอะมากๆด้วยแหละ ใช่ไหมเอาใหม่ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งอะอ่ะผมทำลองลองเล่นเล่นดูก่อน ถ้าเป็นสายเนี้ย ถ้าเป็นสายเนี้ย ต้นเกมมา มันจะปล่อยเซต มันจะปล่อยเซตของหนามออกไปก่อนให้เรา ดูนะ ปุกปัก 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 เนี่ยมันจะปล่อยเซตไปก่อน เราก็ขาย เราก็เล่น banana farm รอ cooldown ปึ๊บ ปึ๊บ ปัง ปึ๊บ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  เงินไม่พอ เงินไม่พอ Game over man ขอโทษ อ๋อ เงินมันขาดเท่าไหร่เมื่อกี้ แต่ไม่ได้ ถ้าเราทำอย่างนั้นนะเราต้องไปเสียเวลาในการรอ รอหนามปล่อยออกหมดด้วย ผมว่าด่านนี้ความยากมันคืออะไรรู้ไหม มันคือตำแหน่งครับ เพราะมันวางตำแหน่งค่อนข้างยาก ผมว่าเริ่มมาใช้ banana farm ดีกว่า ต้องเร็วมากๆเลยนะ เพราะเราต้องมีเวลามากพอให้เขาอะรีบปล่อยหนาม น่าจะได้แล้วมั้ง ถ้าหนามมันไม่ไปทะลึ่งปล่อยข้างบนอะ <gasps> มันไปทะลึ่งปล่อยข้างบน ไม่หนามมันไม่พอ บ้าน่ะ ต้องเร็วขนาดไหนเนี่ย อ๋อ เราควรใช้ Moab Trader เมื่อกี้เราก็ใช้ไง <laughs> เมื่อกี้เราก็ใช้ คือด่านนี้มันมีความยากในตรงที่ว่า ถ้ามันพังออกมา ถ้ามันพังโดยที่ไม่ปล่อย อ่า แปะของเจ้า hero อะ ถ้าเราไม่แปะ hero อันนั้นเราเจ๊งแน่ๆ เพราะว่าเราจะต้องสู้กับเซรามิก เอช พี สองพันเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีทาง เราไม่มีทางกับ setup นี้ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้วิธีขาย กดยืมตัง banana farm เงินเราจะไม่พอ มันจะขาดอยู่นิดนึง ผมว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าเนี่ย หรือว่าเราปล่อยให้มันปล่อยน้ำออกมาให้เต็มที่ แล้วเราก็ค่อยซัด hero ในตอนท้ายแค่แปะเดียวพอ ตำแหน่งของหนามที่วางมันก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ลองดูอีกทีก็ได้ คราวก่อนผมอัพไปถึง tier นี้สินะ เพราะฉะนั้นอัพแค่นี้ดูก่อน โปะเปะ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  ไม่ ผมเกลียดด่านนี้ ไม่ทันแล้วแน่เลย คือตำแหน่งวางมันทุเรศครับ ด่านเนี้ย ผมทำลายอะไรได้บ้างเนี่ย ผมทำลายต้น คือตำแหน่งวางอ่ะ มันวางยากครับ คือมันวางยากอ่ะ ยิ่งยิ่งเล่นในมือถือยิ่งยาก ด่านนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดเท่าไหร่ครับ มันหลอกดาวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอัน โอเค โอเค เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารออันที่อื่นๆอีก พอมันออกมาหกปุ๊บ เราขายไปเลย ทำไมผมอัพแค่นี้ เพราะคราวก่อนผมอัพอีกอย่างหนึ่งแล้วเงินมันไม่พอไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วาง ขอร้อง ช้าไปแล้ว มันต้องมีจุดวางที่ง่าย ตรงนั้นก็ได้ไป อืม นึกว่าจะง่ายแต่มันยากกว่าที่คิด มา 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 เงินไม่พออยู่ดี ขาดนิดนึง มันต้องมีซัม อ๋อ ไม่ได้ มันให้เล่นลิงแค่ตัวเดียว <laughs> อืม คือถ้ามันไม่ได้ให้เล่นลิงตัวเดียวอ่ะ มันยังพอมีโอกาสครับ เพราะ ลองเอา basic basic ก่อน ปัญหามันอยู่ที่หนามเนี่ยแหละ และปัญหามันอยู่ที่ว่า เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ที่คนละตัวกัน เรายังไม่ได้ลองหนามทุกรูปแบบเลยเนาะ ผมยังไม่ได้ลอง ไม่ แต่ว่าแบบนี้มันดีที่สุด ทุกคน ลองอีกทีนึงนะ Banana Farm เป็นตัวที่วางยากสุด อัพเกินด้วย ผมบอกให้ ไม่พอ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าพอ อุ้ย คือถ้าหนามมันไปไม่ไปวางตรงจุดที่ไม่ดีอ่ะ มันยังพอได้อยู่นิดนึง ผมรู้สึกว่าด่านนี้ต้องมีดวงหน่อยๆด้วย แล้วก็ต้องการความเร็วขั้นสุด คำว่าดวงหน่อยๆมันอยู่ที่ว่าจุดที่หนามมันจะปล่อยออกไปครับ ไม่งั้นถ้าเราจะเอาชัวร์เราต้องเล่นสายล่าง แต่เราจะสูญเสียความเร็วในการปล่อยหนาม ผมก็ไม่เอาอะ จะกด อ่า อัพ hero เกินไปก็ไม่เป็นไรนะ ค่อนข้างเร็วอยู่ ลุ้นแล้วมันอยู่ที่หนามว่ามันพอเปล่าอย่าไปปล่อยข้างบนพอนั่นมันไปปล่อยข้างบน ยากกว่าที่คิดนะเราฮะ ลองต้องเร็วกว่านั้นไหม ต้องเร็วกว่านั้นมากๆเลย อย่าไม่ใช่ต้องการความเร็วระดับพระเจ้านะด่านเนี้ย ช้าอยู่เหมือนกันผมช้าตอนซื้อ hero แล้วก็หนามอย่าทะลุทะลึ่งไปข้างบน มันจะขึ้นไปข้างบนทำไม คือถ้าหนามมันไม่ขึ้นไปข้างบนผมว่ามันมันมีโอกาสอะ มันเหมือนมันขาด damage อยู่จึงหนึ่ง มันขาด damage อยู่จึงเดียว ต้องเร็วกว่านั้น ดวงด้วย เร็วกว่าเดิมนิดนึง น้ำอย่าทำตัวอย่างนั้นวางข้างล่าง วางข้างล่างวางข้างล่างวางข้างล่างอุ๊ย <laughs> โอเค เราต้องการความเร็วมากๆและถ้าหนามมันทะลึ่งไปวางข้างบนสักสาม stack เนี่ย มันจะจบสิ้นทันทีเลยครับมันต้องวางให้หนามมันวางล่างวางล่างแบบต้องพูดต้องพูดให้มันฟังครับวางล่างวางข้างล่างวางข้างล่าง แล้วมันก็จะโป๊ะพังออกไปเองครับหนึ่งด่านนี้ต้องการความเร็วต้องการความเร็วของเรามาก หลังจากความเร็วแล้วเราก็ต้อง ต้องการดวงด้วยนะครับขอทำอีกทีหนึ่ง ต้องแบบสมาธิขั้นสูงนะ โอ้โหถ้าช้าอย่างเงี้ยไม่ได้ละ ไม่ไม่ต้องวางเป๊ะก็ได้วางให้มันมั่วๆไปอะเน้นดวงเอาแล้วกันอะ เน้นดวง ผมไม่สนอะไรละ อย่าปล่อยข้างบนนะ มันไปข้างบนนะ โป๊ะ yes ประมาณนี้ โอเค มันตอนแรกผมคิดว่าผมจะผ่านในทีเดียวแต่มันมันยุ่งยากกว่าที่คิดนิดหนึ่งนะมันต้องการความเร็วค่อนข้างสูง ทีนี้ผมไปดูของคนอื่นดูกันบ้างนะว่าเขาใช้วิธีผ่านยังไงนะแต่เชื่อเถอะไม่ได้ไม่ไม่ต่างจากผมหรอกต้องต้องใช้ตัวที่ผมเล่นทั้งหมดแล้วก็ step ประมาณนี้แต่ว่าเขาอาจจะมีวิธีที่ง่ายกว่าที่ผมคิดไม่ถึงก็ได้เริ่มมาเขาวาง banana farm เหมือนผมเป๊ะเลย ตำแหน่งเดียวกันด้วย ซึ่งตำแหน่งมันไม่จำเป็นหรอก โอเค ก็แค่กด ability ขายซื้อ hero อัพให้เป็นเจ็ด พอนั่นเสร็จปรับ เขาใช้ hotkey ด้วยนะ แล้วก็เปาะจบ ใช่ มันบอกว่าต้องใช้ต้องใช้ดวงด้วยครับ เออ เป๊ะ ผมบอกเลย เป๊ะที่ผมพูดมานี่ใช่หมดเลยครับ เป็นยังไงบ้างนะทุกคน แต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วนะ เราอาจจะใช้ดวงบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ทุกอย่างก็โอเค ใช้ได้ครับผม ต้องการความเร็วในการซื้อนิดนึง เพื่อที่เราจะได้รีบวางหนามออกมาให้เร็วที่สุด หลังจากที่ วาง Banana Farm กด Ability ขายปุ๊บ ต้องรีบวางไอ้เจ้าตัว อะไรนะ hero อัพให้เป็นเจ็ด เจ็ดพอนะจะเป็นแปดก็ได้ไม่เป็นไรหรอ นั่นเต็ปมันขายมันทิ้งไปแล้วก็ปึกสุดท้ายปึ้งเปี้ยงเปี้ยงจบเลย ดวงนิดนึงหนามอย่าไปวางข้างบนจบ ใช้ได้ครับ โอเคครับทุกคนก็พอละ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมาซ่านี่ก็คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผม